นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่า ความพร้อมของด่านทางบกที่ด่านตรวจท่าฉัตรไชย ซึ่งถือเป็นด่านหลักในการเข้าออกพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของนักท่องเที่ยวและประชาชน ซึ่งถือเป็นด่านหน้าที่มีความสำคัญของจังหวัดภูเก็ตในการสกัดกั้นทั้งคน โรค และสิ่งของที่ก่อนหน้านี้มีภาพความเข้มข้นที่อาจจะเบาบาง จึงอาจทำให้ผลการสกัดกั้นอาจดูไม่เข้มแข็ง ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตจึงเล็งเห็นความสำคัญของด่านทางบกที่ด่านตรวจท่าฉัตรไชยที่จะต้องเพิ่มความเข้มแข็ง เพื่อที่จะขับเคลื่อนความมั่นคงให้กับจังหวัดภูเก็ต และจะเป็นส่วนที่สำคัญของการขับเคลื่อน Phuket Sandbox เดินหน้าได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นจังหวัดภูเก็ตจึงบูรณาการความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งจากฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหาร และสาธารณสุข ในการสนธิกำลังประจำด่าน เพื่อตรวจเข้มการเข้าออกพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในเส้นทางบก โดยการบูรณาการร่วมทั้งที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อส. กำลังทหารบกจากมณฑลทหารบกที่ 41 ทหารเรือจากกองทัพเรือภาคที่ 3 เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตม. รวมถึงทีมแพทย์พยาบาลอาสาสมัครสาธารณสุข ในการตรวจคัดกรองบุคคล คัดกรองโรค และคัดกรองสิ่งของเพื่อไม่ให้สิ่งผิดปกติ รวมทั้งเชื้อโรคและสิ่งผิดกฎหมายทั้งเข้าและออกจากพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อย่างไรก็ตามจึงขอให้เชื่อมั่นถึงความพร้อมของด่านทางบกที่ด่านตรวจท่าฉัตรไชย สามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับ Phuket Sandbox ที่จะเดินหน้าอย่างสดใสแข็งแรงและยั่งยืนเพื่อจังหวัดภูเก็ตและประเทศไทย นวพันธ์ พรายพันธ์ สวท.ภูเก็ต รายงาน
ด้านนายแพทย์เฉลิมพงษ์สุคนธผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเปิดเผยว่า มาตรการทางการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ต นอกจากความเข้มข้นจากการคัดกรองบุคคลเข้าจังหวัดทั้ง 3 เส้นทางแล้ว ยังคงเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชน และประชากรแฝงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอย่างต่อเนื่อง ตามแผนการบริหารการฉีดวัคซีน ภายใต้โครงการ Phuket Sandbox ที่ขณะนี้สามารถดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละ 80 ประมาณ 384,000 คน ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตยังคงเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อย่างต่อเนื่อง แม้ในรอบเดือนมิถุนายนตั้งเป้าการบริหารวัคซีนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แต่จากการตรวจสอบวัคซีนและข้อมูลผู้ลงทะเบียนจะขยายเวลาออกไปอีก 2 วัน คือวันที่ 1 และวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 เพื่อฉีดวัคซีนให้กับต่างด้าวและต่างชาติที่มีการลงทะเบียนแล้วประมาณ 10,000 คน และจากนี้จะประเมินการได้รับการจัดสรรวัคซีนและจำนวนผู้ลงทะเบียน เพื่อจัดจุดบริการ ซึ่งอาจจะเหลือศูนย์เซ็นเตอร์เพียงศูนย์เดียวที่โรงยิม 4,000 ที่นั่ง สะพานหินหรืออาจกระจายวัคซีนไปยังโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อความสะดวกของประชาชน นอกจากนี้ยังคงเดินหน้าเฝ้าระวังเชิงรุกในกลุ่มชุมชนเสี่ยงในช่วงการเปิด Phuket Sandbox จะเดินหน้ามาตรการสุ่มตรวจ เพื่อป้องกันกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะหลุดรอดช่วงนี้ได้ ซึ่งถือเป็นการวางมาตรการทางการแพทย์และสาธารณสุข ที่สร้างความเข้มแข็งให้กับ Phuket Sandbox